ครับหนังสือที่ออกมาค่อนข้างแรงพอสมควรอะไรยังไงแบบคนก็บอกว่ามันแรงเกินไปแล้ว
คือจริงๆจริงๆถามว่าความแรงหรือว่ามันก็แรงเพราะว่ามัน นะคะแต่ถ้าได้ ซื้อดูข้างในก็ไม่ได้แรงเพราะปกก็ต้อง
หลักอะไรค่ะ
เออท่อนบนได้
เอาเป็นว่า retouch หรือว่าไม่ใส่จริง
จริงมันก็มีการ save แต่เป็นการ save ที่แบบให้เสมือนจริงที่สุดอะค่ะแต่คงไม่ได้ retouch อะไรแต่ว่าคิดว่าณระหว่างการทำงานมันมีการ save มีการแปะมีการปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ต้องมีการตัดให้แบบเนียนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยตัดหมายถึงตัดสติกเกอร์ตัดอะไร
แต่
เออไม่ได้เปลือยหมด
ให้เนียน ค่ะไม่ได้เปลือยหมด
เออ
แล้วตอนถ่ายนี้จะเป็นไงเขินไหมพี่เพราะว่าคนก็ต้องเยอะ
ก็สั่งให้น้องหลับตาก่อน เอาให้ได้แบบ position ที่เป๊ะแล้วค่อยลืมตามาแต่ว่าก็ลืมมามองกล้องอะค่ะ
เออเหมือนเรียกว่าทำความเข้าใจทำความตกลงกันก่อน
จริงๆก็ทำงานกันมานานแล้วค่ะหมายถึงตั้งแต่เริ่มซ้อมเริ่มอะไรก็เหมือนเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วเขาก็น้องก็ให้เกียรติเราในการทำงาน
อืมมี feedback
ค่ะหลายคนมองว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆจากบทที่เราเล่นค่อยๆเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่จนมาถ่าย
หญิงว่าอันนี้ก็น่าจะแรงสุดเท่าที่ได้ทำแล้วค่ะก็คงไม่กล้าแรงไปกว่านี้แล้วมี
ค่ะ
limit ตัวเองพอสมควรในเรื่องของงานแต่ว่าอย่างภาพที่ออกมามันก็เป็นภาพที่ออกมาดูเท่ๆมากกว่าไม่ได้เน้นว่าแบบเรา pose ให้มันต้องดูแบบต้องดูโชว์หรือว่าต้องดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าโดย เขาเรียกว่าโดย concept ของปกมันเป็นความเท่อยู่แล้ว
เหมือนต่อไปคนก็จะ
อยากจะใส่ตรงนี้ให้มันมา support character ในที่เราเล่นในหนังเลยหรือเปล่า
จริงๆมันเป็นปกของละครเวทีนะคะปกของแม่เบี้ยนะมันก็คงต้องมีความ erotic นิด
เออ
เหมือนต่อไปคนจะคาดหวังว่าเราจะเพิ่มเซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
ที่เออ
คิดว่าคงไม่ค่ะคงไม่
ยืนยันว่า
หลักๆก็คงอาจจะมีแบบเซ็กซี่สุดคงเป็นชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าคงไม่มากไปกว่านี้อะค่ะ
เหมือนจะมาทางแนวนี้เลยไหมคะเปลี่ยนแนวเลยไหม
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะปีหน้าจะเปลี่ยนเป็น action ละเป็นนักฆ่าละเล่นบูอะไรเงี้ยก็คงจะมีงานในรูปแบบอื่นๆให้ได้เห็นกันมากขึ้น
เออ
แต่มันดูเหมือนว่าเราจะลุ่งด้านนี้นะ
เออ
เออเหมือนมาถูกทาง
หญิงว่าบางทีมันก็มันแล้วแต่บทด้วยค่ะหญิงว่าบางทีการถอดสักอย่างเดียวมันคงไม่ได้ทำให้เรารุ่งได้ด้วยการถอดน้อยชิ้นนะหญิงว่ามันคงต้องบวกกับโอกาสดีๆบทดีๆผู้กำกับดีๆอะไรอย่างงี้มากกว่าหญิงเชื่ออย่างนั้นนะคะก็หญิงก็อยากลองเล่นบทที่แบบขำๆดูบ้างเผื่อจะเกิดจากบทฮาๆอะไร
เรียกว่าปีนี้หมดหยุดแค่นี้แล้วนะ
คิดว่าแค่นี้คงแรงสุดแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้กระแสผู้หญิงค่อนข้างมาแรงพอสมควรแบบคือถือว่าเป็นปีทองเลยนะสำหรับผู้หญิงปีนี้
เออเซ็กซี่
หญิงว่าเป็นปีที่ดีของหญิงหญิงพูดอย่างนี้ละกันเป็นปีที่ดีหญิงได้มีโอกาสได้ทำงานหลายๆแบบที่ไม่เคยทำอะไรเงี้ยค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวหญิงอะไรเงี้ยก็อยากได้โอกาสดีๆเรื่อย
อ่ะสุดท้าย
มีเสียงชื่นชมไหมว่ายังไงบ้าง
ๆจริงๆต้องขอบคุณกำลังใจว่าชื่นชมมีทั้งติทั้งชมซึ่งหญิงถือว่าเป็น คำชมละกันไม่ว่าจะติจะชมคือมันเหมือนกับการก้าวมาเป็นนักแสดงของหญิงก้าวแรกแล้วก็ มีคนให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนค่ะก็จะพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็คงไม่ได้เน้นในเรื่องเซ็กซี่เพียงอย่างเดียวไม่ต้องห่วงว่าต่อไปก็คงจะกินงานที่คิดว่าทุกคนอยากเห็นหญิงในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะคงมีงานหลายแบบให้ได้ชมหลายบทหลาย character ค่ะ
อ่ะคุณแม่เห็นภาพแล้วว่าไงสุดท้ายละ
เออ
โป๊จริงหรือเปล่าแม่ก็ถามเหมือนทุกคนถามและโพสต์จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็หญิงก็บอกไปตามความจริงอะค่ะ
เออ
ซึ่งแม่เข้าใจ
ว่ามันก็ คุณแม่ก็โอเคแต่ก็เหมือนแบบกว่านี้ก็คงไม่ให้แล้วนะหญิงอะไรเงี้ยอย่าเยอะไปกว่านี้เลยอะไรเงี้ย
ก็มีปามๆบ้าง
ปรามค่ะปราม